ลำโพงตั้งพื้นขนาดใหญ่ที่แหวกกฎเกณฑ์ของการจัดวางลำโพงเพื่อให้ได้ผลลัพธ์อันน่าทึ่ง Polk Legend L แปดร้อย ลำโพงตั้งพื้นรุ่นใหญ่ล่าสุดระดับเรือธงจากประเทศสหรัฐอเมริกา ที่มาพร้อมเทคโนโลยีสิทธิบัตรล่าสุด SDA-PRO ช่วยในการกระจายเสียงของลำโพง ซึ่งพัฒนามาจากเทคโนโลยี เอส ดี เอ ดั้งเดิมของ Polk ที่ใช้ในลำโพงรุ่นใหญ่มานานกว่า ยี่สิบห้า ปี ในการฟังลำโพงแบบสเตอริโอตามปกติ หูของเราเนี่ยจะได้ยินเสียงจากทั้งลำโพงข้างซ้ายและก็ข้างขวาพร้อมๆกัน หูข้างซ้ายเนี่ยเราได้ยินเสียงจากลำโพง channel ซ้าย รวมกับเสียงลำโพง channel ขวา ในขณะที่หูด้านขวาเราก็ยังได้ยินเสียงจากลำโพง channel ขวา รวมกับเสียงจากลำโพง channel ซ้าย ซึ่งการฟังในลักษณะนี้จะเกิดสัญญาณที่รบกวนที่เรียกว่า Interaural Crosstalk Polk Audio ได้คิดค้นเทคโนโลยีที่จะช่วยลดทอนปัญหาเหล่านี้ลง ไฮไลท์ของลำโพงรุ่นนี้คือการใช้เทคโนโลยี SDA-PRO เข้ามาจัดการปัญหา Interaural Crosstalk ลำโพงฝั่งนี้ก็คือลำโพงเสียงหลัก ส่วนฝั่งตรงข้ามเนี่ยจะเป็นลำโพงที่ทำงานในลักษณะของการกลับเฟสกับลำโพงอีก channel หนึ่ง เพื่อช่วยในการหักล้างสัญญาณรบกวนประเภท Crosstalk ลง เสียงที่เราได้ยินจากลำโพงข้างซ้ายและข้างขวาเนี่ยก็จะแยกขาดจากกันมากขึ้น เสียงจากลำโพงข้างซ้ายก็จะได้ยินที่หูซ้ายข้างเดียว ส่วนเสียงจากลำโพงด้านขวาก็จะได้ยินเฉพาะหูขวาของเรา คล้ายกับเวลาที่เราฟังจากหูฟัง คุณสมบัตินี้จะทำให้การรับรู้ Image ของเราเนี่ยมีความชัดเจนมากขึ้น เวทีเสียงเนี่ยก็จะมีความกว้างใหญ่ขึ้น รวมถึงเรื่องของ Sweet Spot ก็จะกว้างตามไปด้วย คุณไม่จำเป็นต้องนั่งตรงกลางระหว่างลำโพงเป๊ะ เพื่อให้ได้ยินเสียงที่ดีที่สุด คนที่อยู่ตำแหน่งข้างๆ หรือแม้แต่กระทั่งการที่เราขยับตัวไปทางด้านซ้ายหรือด้านขวาเนี่ยก็ยังได้รับรู้คุณภาพเสียงที่มีคุณภาพใกล้เคียงกัน นอกจากนี้เนี่ยการวางลำโพงในที่พักอาศัยทั่วไปเนี่ยเรานอกจากจะมีลำโพงแล้วเนี่ยตรงกลางระหว่างลำโพงส่วนใหญ่ของเราก็จะมีพวกชั้นวางเครื่องเสียง หรือแม้กระทั่งทีวีตั้งอยู่ การที่เราจะขยับลำโพงเนี่ยเพื่อหนีจากสิ่งกีดขวางเหล่านี้ เพื่อให้ได้ stereo image ที่ดีเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ทำได้ยาก โดยเฉพาะกับลำโพงขนาดใหญ่ การที่จะขยับลำโพงออกมาข้างหน้า หรือขยับระยะห่างจากลำโพงให้มากขึ้น ก็ในพื้นที่จำกัดเนี่ยมันก็เป็นไปได้ยาก เทคโนโลยี SDA-PRO เนี่ยก็ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อแก้ปัญหาเหล่านี้ด้วยเช่นกัน โดยการจัดวางที่มีลักษณะเฉพาะตัว โดยระยะห่างระหว่างลำโพงเนี่ยเริ่มต้นที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ เซนติเมตร ส่วนระยะห่างจากผนังด้านหลังเนี่ยเริ่มที่ หกสิบ เซนติเมตร จุดนั่งฟังเนี่ยจะแตกต่างจากการฟังลำโพงปกติ ที่จะวางระยะห่างออกมาเป็นลักษณะของสามเหลี่ยมด้านเท่านะครับ แต่สำหรับ Polk แอล แปดร้อย เนี่ยระยะนั่งฟังเนี่ยจะถูกดึงออกมามากกว่าระยะห่างของลำโพง ในลักษณะของสามเหลี่ยมหน้าจั่วนะครับ และทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเราอย่าลืมว่าลำโพงตัวนี้ต้องการห้องที่มีปริมาตรใหญ่เพื่อรองรับคลื่นความถี่ต่ำที่ตอบสนองได้ด้วยเช่นกัน ต่อไปเรามาดูลักษณะการออกแบบของลำโพง แอล แปดร้อย นะครับ ตัว tweeter เนี่ยเป็น tweeter ที่เรียกว่า Pinnacle Ring Radiator ขนาด หนึ่ง นิ้ว ที่สามารถตอบสนองความถี่สูงเนี่ยถึง ห้าสิบ กิโลเฮิรตซ์ ซึ่งเหมาะกับ format เสียง High Res ส่วนตัว Mid Range เนี่ยเป็น Turbine Cone ขนาด ห้าจุดสองห้า นิ้วนะครับ สังเกตว่าจะมีครีบเนี่ยทั้งหมด เจ็ด ครีบนะครับ แกนกลางเนี่ยเป็นโฟมสูตรเฉพาะของ Polk ที่มีคุณสมบัติด้านความแข็งแกร่ง รวมถึงการ damping ที่ดี โดยไม่เพิ่มมวลให้กับตัวกรวยลำโพง ส่วนตัวเสียงต่ำเนี่ยใช้วูฟเฟอร์คู่ขนาดดอก สิบ นิ้ว สามารถตอบสนองเสียงเบสต่ำลึกได้ถึง ยี่สิบห้า เฮิรตซ์ ส่วนด้านล่างของลำโพงเนี่ยจะมีระบบท่อเบสที่เป็นเอกลักษณ์ของ Polk นะครับ ชื่อว่า Enhanced Power Port มีคุณสมบัติก็คือช่วยลดเสียงรบกวนของลมที่ระบายออกมานะครับทำให้ได้เสียงเบสที่สะอาด ด้านบนของลำโพงเนี่ยจะมีช่องที่สามารถเปิดออกได้นะครับ ตรงนี้เนี่ยเอาไว้ติดตั้งโมดูลลำโพง Atmos ของ Polk นะครับ รุ่น แอล เก้าร้อย ด้วยประสบการณ์ของการทำตู้ลำโพงกว่า สี่สิบห้า ปี โครงสร้างตู้เนี่ยทำจากไม้จริงผลิตแบบ handmade และมีการวัด resonance ของผนังตู้ด้วยเลเซอร์ vibrometer มีการคำนวณทางด้านวิศวกรรมมาอย่างดี คาดโครงแน่นหนา เพื่อลด resonance ของตู้และคลื่นค้างภายในให้อยู่ในระดับต่ำที่สุด ทีนี้เรามาดูด้านหลังของตัวลำโพงนะครับ ขั้วต่อด้านบนสุดเนี่ยเป็นขั้วต่อของลำโพง Atmos ที่อยู่ด้านบนนะครับ ในกรณีที่เราไม่ได้ต่อโมดูล Atmos เนี่ยขั้วต่อตัวนี้ก็ไม่ต้องใช้ ส่วนตรงนี้ก็คือขั้วต่อสาย Interconnect เอส ดี เอ นะครับ ไว้ใช้สำหรับระบบ เอส ดี เอ Pro นะครับ ที่ผมได้อธิบายไป ซึ่งตัวลำโพงเนี่ยให้สายมาด้วยนะครับ ก็คือเส้นนี้นะครับ ความยาวประมาณ สาม เมตร ให้มาถึง สอง เส้นนะฮะ ดังนั้นก็ไม่ต้องห่วงว่าตัวความยาวสายจะไม่เพียงพอ ก่อน ก่อน ก่อนการใช้งานเนี่ยเราก็เชื่อมต่อสายเข้าไปที่ตัวช่องนี้นะครับ ลักษณะนี้ อย่างนี้นะครับ แล้วก็ปลายอีกข้างหนึ่งเนี่ยก็ไปเชื่อมต่อที่ช่องเดียวกันของลำโพงอีกข้างหนึ่ง ถัดลงมาก็เป็นขั้วต่อแบบไบวาย ซึ่ง ทาง Polk เนี่ยให้ jumper คุณภาพดีมาด้วยเลยนะครับ ทีนี้เรามาพูดถึงเรื่องเสียงของตัว แอล แปดร้อย นะครับ ลำโพง แอล แปดร้อย เนี่ยมันเป็นลำโพงที่ให้ เสียงทุกย่านเนี่ยแบบ full scale นะครับ เราได้ยินเสียงตั้งแต่ความถี่สูงถึงความถี่ต่ำเนี่ยครบถ้วนเลยนะครับ โดยเฉพาะเรื่องของ Deep Bass เนี่ยแผ่นไหนที่บันทึกมาดีๆเนี่ยเราจะสามารถสัมผัสถึงพลังงานของ Deep Bass ได้อย่างชัดเจน นอกจากนี้เนี่ยด้านของกลางแหลมเนี่ยยังมีทั้งความใส ความโปร่งนะครับ แล้วก็รายละเอียดที่ดี ที่สำคัญเนี่ยลำโพงคู่นี้ให้เนื้อเสียงที่เต็มอิ่ม แล้วก็เวทีเสียงที่กว้าง แล้วก็รวมทั้ง Image ของเสียงที่มีความคมชัดนะครับ คล้ายๆกับเรา ฟังจากหูฟังชั้นดีสำหรับใครที่สนใจอยากลองฟัง Polk Legend แอล แปดร้อย เนี่ยสามารถติดต่อไปได้ที่ตัวแทนจำหน่าย Power Buy นะครับ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ